สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผม
เลยจัดการ ได้ เค
วันนี้มานำเสนอน้ำจิ้มเป็ดเจนะครับผม อัตราส่วนนี้ไม่ยากเลยนะผมไม่ยากเลยวัตถุดิบนะครับผมก็จะมีเต้าเจี้ยว
คะ ล้างแต่อันนี้ที่คลีนไว้ลืม
น้ำส้มสายชู พริกแดง สามสี่ เม็ด แล้วก็ขิงรากผักชี ขิงนี่เราใส่ไม่เยอะนะครับผม อันนี้ผมทำเป็นงานใหญ่เนาะ ผมทำเป็นงานใหญ่ก็คืออันนี้เป็นงานมันมางานบุญนะครับผม
สวง
ผมก็จะใส่ขิงไปประมาณครึ่งโลนะครับผม
อันนี้น้ำน้ำราดเป็ดแม่นบ่เนี่ย
อ่ะ เต้าเจี้ยวก็เต้าเจี้ยวกับน้ำส้มสายชูอัตราส่วน
ประจักษ์ปีนี้คือสิรวยมันเนาะ
ใกล้ เท่าๆกัน
มันมีราคา
นะครับผม อัตราส่วนเท่าๆกันนะครับผม เพียงแต่ว่า
กิโลตั้งสามสี่บาท
อ่า น้ำส้มสายชูนี้จะลดลงมาหน่อย
ค่ะ
เนาะ ลด ลด ลดลงมาหน่อยกว่าเต้าเจี้ยวแค่นั้นเอง
เออมันมันโอเคอยู่มันตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
ลดลงมาไม่เยอะนะครับผมนิดเดียว นะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกแดงไปสัก เอ่อ สามสี่ เม็ดก็พอ แล้วก็รากผักชีไปนะครับผม
พอเราคนใส่หลายแห้ง
อย่างสมมุติว่าผมใส่น้ำส้มสายชูไปหนึ่งขวด
ใส่เบิดเลยบ่
อ่ะ สมมติว่าน้ำส้มสายชูสามร้อย
ข้อยซิมนำแหน่เด้อ
เต้าเจี้ยวก็คือสามร้อยใช่ไหมครับผม แต่เต้าเจี้ยวเนี่ยให้เพิ่มไปนิดนึง ประมาณสัก
โอ้ข้อยมาหาเจ้านี่ข้อยได้สูตรลับเลย
เอ่อห้าสิบอะไรเงี้ยสามร้อยห้าสิบ อะไรประมาณเนี้ยนะครับผม
<chuckles>
แต่อัตราส่วนไม่คงที่นะผม ขึ้นอยู่กับว่าความชอบของแต่ละท่านด้วยนะครับผม อืม เสร็จแล้วเราก็จะไปปั่น จะไปปั่นให้มันละเอียดเลยนะ ให้มันละเอียดเลยนะ ละเอียดแล้วเราก็ไปตั้งไฟนะผม แล้วเราก็ใส่น้ำตาลไปสักหน่อยนึงนะผม ใส่แค่นั้นเองนะผม แต่น้ำตาลนี่อย่าเพิ่งใส่ละกัน ให้ ให้ ให้แบบว่าปั่น ปั่นละเอียดก่อนแล้วเราชิมดู ถ้ารสชาติมันมีแบบเปรี้ยวเกินไปหรือว่า เอ่อ เค็มเกินไปแล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปตัดนั่นเองนะผม เข้าน้ำตาลเข้าไปตัด พอใส่น้ำตาลเข้าไปตัดแล้วเราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการ เมื่อรสชาติตามที่เราต้องการเสร็จแล้ว เราก็ไปตั้งหม้อ ตั้งหม้อแล้วก็ไม่ต้องให้ไฟแรงคือคนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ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 จนมีมีความหอม ความหอมนะครับผม แต่อย่าลืมใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยนะผม ซีอิ๊วดำนี่จะทำให้มี เอ่อ สีสันที่น่ารับประทานยิ่งขึ้นนั่นเองนะผม ซีอิ๊วดำหรือว่าเป็นซีอิ๊วหวานก็ได้นะพอใส่ลงไปแล้วเราก็คน คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน จนมันร้อน พอมันร้อนแล้วเราก็ปิด นะผม ชิมแล้วเราก็ปิดนั่นเอง ก็เก็บไว้ได้เป็นปีๆ เอ้ย ขออภัยผม เป็นเดือนๆเลยนะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนๆอยู่ในตู้เย็นนะครับผม ประมาณนี้ ก็ลองไปทำทานดูน้ำจิ้ม อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มเป็ดเจ กับมันก็เหมือนกับน้ำจิ้มไก่นั่นแหละ คล้ายๆกัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ ฝากรับชมติดตามด้วยนะครับ